เอาแล้วมันกวนตีนกูออกอีก
เออเออทะเลาะกันเลย
กวน
คำคือคำหยาบไม่ดี
เอาละครับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม
ใช่เบอร์สองพูดถูกว่ะ
อยู่ในเกมอะ อยู่ในแอป We play นะครับผม
ก็ไม่ต้องสน
ก็อยู่ในโหมดของSpy นะครับผม
หน้าที่ของใครก็คือหน้าที่ของใคร
5 ขวบนะ
เด็กเขาทะเลาะกันอยู่แล้วก็ตีกันอยู่ <laughs> อันนี้ผมปิดไมค์ไว้นะผมปิดไมค์ไว้
พูดคำหยาบทำไม
พูดคำหยาบทำไม ออกไปดิ
ออกเกมไปเล่นกับคนอื่นดิ
ออกไปเลย
เตรียมพร้อมเดี๋ยวเตรียมพร้อม
เออพร้อมสิพร้อมสิเออ แต่ใครไม่กดวะ กูก็บันเทิงอะ
เตรียมพร้อมดิ
ปิดไมค์ก็ได้
อะไรวะ
เบอร์7เบอร์8อะ
อ้าว
เอ้าเราไม่โกรธแล้วเออเฮ้ยเขาล้อเล่นกันอยู่เนี่ยชิบหาย
เด็กใช่ไหม
ใช่
มันคืออะไรนะ
เสียงเลย
มันจะมีโหมดเสียงกับโหมดพิมพ์นะ
อะไรเนี่ยอะไรเขา
จะไปกดจี้อะ
I ready
เหลืออีกสองคนครับ
เออเขาพูดประมาณนั้นแหละ
เหลืออีกสองคนเหลืออีกสองคน อาจจะต้องเพิ่มเสียงหน่อย จะได้รู้ว่าคุยอะไรกันนะ
สวัสดีครับ
มันเล่นยังไงครับ
เล่นยังไงประเด็นคือปั่นไปครบไปสักทีเนี่ย
เอ้าฟ้า
เอาละน่าจะใกล้เริ่มแล้วนะครับ
เล่นยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยใครเข้ามาเปิดไมค์วะ คำของคุณคือกันดั้มเอาชิบหายแล้วกู เบอร์สองแล้วอธิบาย30 วิ เอา
มันคือหุ่นยนต์ใช่ไหมไม่เคยดูไม่เคยรู้ น่าจะเป็นหุ่นยนต์
มันน่าจะเป็นของที่เขาชอบสะสมกัน มันจะเป็นเหมือนแบบหุ่นยนต์เหรอหรือแบบ เออใช่หุ่นยนต์ใช่
เป็นหุ่นยนต์เนาะแล้วก็มีเป็นอนิเมะด้วยนะแล้วก็ชื่อดังด้วยเป็น สิ่งที่ผู้ชายชอบผู้หญิงชอบส่วนน้อยมีทั้งเป็นของสะสมเป็นทั้งของเล่นมีทั้งอนิเมะมีหลายอย่างเหมือนกัน
มันคืออะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
อธิบายทีละคนแล้วอธิบายไปแล้วเป็นของที่ผู้ชายชอบมีทั้งของเล่นมีทั้งเป็นทั้งอนิเมะ
ไม่รู้
เป็นหุ่นยนต์
ไม่รู้
เราต้องคิดคำใบ้นะคำใบ้ตอนเนี้ย
ไม่รู้
อันนี้ก็ไม่รู้อย่างเดียว มีเวลาให้พูดนะตอนนี้เราไม่ได้พูดเบอร์อะไรเป็นคนพูด
ออน
เบอร์7เป็นคนพูดนะ
อะไรนี่แหละไม่รู้
ไม่รู้มึงก็กดพูดเสร็จสิ
ขอบคุณครับไม่เคยเล่น
อ้าวไม่รู้มึงก็ ให้มันจบจบสิ
มันมีซีรีส์ชื่อว่าผ่าพิภพไททัน แต่เอาเบอร์หกออกก่อนได้ปะ แต่ว่าเขาออกไปแล้วอะ
เริ่มโหวต จะโหวตใครวะ อ่ะ ผมจิ้มมั่วๆไปอ่ะเพราะว่า แต่ละคนมันไม่สามารถที่จะอธิบายได้อะ เสมอครับผม
คือเราไม่รู้นะว่าเบอร์เจ็ดกับเบอร์ห้าโหวตเราทำไม แต่ว่า มันมีซีรีส์อะชื่อว่า มันเป็นซีรีส์ชื่อว่าผ่าพิภพไททัน อันเนี้ยมันมีซีรีส์จริงๆ
คืออะไร มันคืออะไร มันเอาง่ายๆมันมีเกม ที่เป็นหุ่นยนต์ยิงกัน
น่าจะเป็นคนนี้นะที่เป็น spy ที่เหลือไม่น่าใช่ เบอร์8สายลับครับผมตกรอบครับผม เลยเอาเลย สายลับแพ้ไปแล้วหนึ่งคนนะครับผม อธิบายมาสิว่าคุณได้คำอะไรเออ
มันคืออะไร
ไอ้นี่ก็คืออะไรอยู่คำคนเดียวเนี่ย ก็เกมจะให้คำมา คนที่เป็น spy เนี่ยจะได้คำที่มัน
ไททัน
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาไอ้นี่ spy
มันคือหุ่นยนต์
มันคือหุ่นยนต์น่า
ใช่ไหม
จะได้คำเดียวกับเรานะกันดั้มแต่มันมีไททันด้วยวะ 2 วิครับผม
สงสัยเบอร์ห้าตอนแรกเขาไม่พูดทีนี้มีคนมาพูดว่าหุ่นยนต์เยอะๆแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเกมหุ่นยนต์เฉยเลย ทำไมชอบตามคนอื่น
เราว่าเรากับเบอร์สี่ไม่ใช่แบบ100%เพราะว่า เรากับเบอร์สี่รอบแรกก็บอกเลยว่าเป็นหุ่นยนต์ คนชอบสะสมแล้วเบอร์สี่บอกว่าผู้ชายชอบสะสมคือเรามาในเวเดียวกัน
<laughs> ตรงกับกูเลย
คือเราว่าเรากับเบอร์สี่ไม่ใช่
เอาละผมคิดว่าน่าจะเป็น เบอร์7อ่ะเออ ผมกับเบอร์3อย่างที่เขาบอกไปนั่นแหละคงไม่ใช่อ่ะเพราะเรามาทางเดียวกัน น่าจะเป็นเบอร์7นะคิดว่านะ
คิดไม่ออกจริงๆ
ยินดีก็คิดไม่ออกอีกคนเดียว
คิดไม่ออกจริงๆว่า เดี๋ยวไปหาค้นหาใน Google ก่อน
อย่าใน Google ด้วย ที่แน่ๆนะผมกับเบอร์3มันไม่ใช่ละเรามาทางเดียวกัน แต่ผู้ที่ผมสงสัยเมื่อกี้สงสัยเบอร์7เพราะเบอร์7อ่ะมันบอกมันเป็นไททันเป็นหุ่นยนต์ ก้ำกึ่งนะก้ำกึ่งก้ำกึ่งครับผมเพราะว่า เบอร์8เป็นสายลับเพราะว่าเบอร์8ขึ้นมาคนเดียวเลยไททันแต่มันไม่มีไททันไง อันนี้โหวตครับผมโหวต7อ่ะ เพราะว่าผมได้คำกำดั้มไงคนอื่นก็เป็นหุ่นยนต์ใบหุ่นยนต์เหมือนกันหมดแต่8อ่ะไม่เหมือนเลย เรียบร้อยครับสายลับตกไปแล้วอีก2คนครับผมตกไปแล้วอีก1คน
ถามมึงไง
ชนะครับผมโอ้ สนุกอยู่นะสนุกอยู่สนุกอยู่ครับผม
ธีราทรบุญมาทัน
จบไปเป็นที่เรียบร้อย เออ8กับ7เป็นสายลับเฮ้ย เรียบร้อยแตก2
212 224 236 248
เอาละครับผมก็เกมแรกก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถือว่าสนุกนะเออเห็นโฆษณาอยู่ก็เลยลองมาเล่นดูผมว่าเดี๋ยวน่าจะได้ทำคลิปเกมนี้ยาวๆอ่ะ
ที่นั่งเต็มแล้วขอให้พวกพี่เตรียมพร้อมให้ไว
เดี๋ยวอีกสักเกมนึงนะสักเกมนึง สักเกมนึงรอบนี้จะได้คำอะไรเอ่ย
วันนายก 01
เมื่อกี้เราชนะไปครับผม1วิน
ผมเป็นสายลับ
ตอนนี้รอพร้อมนะครับ
212
ในห้องมี 5คน
224
โอเคเข้ามาแล้วเหลือ7คน
236 248 254 264
251หยอกหยอกหยอก250
ไม่เล่นละแม่งเลย
<laughs> ไปเล่นแล้วแม่งงงแล้วก็ออกห้องมา อ๋อ เราได้เจลหล่อลื่นว่ะ เราได้เจลหล่อลื่นนะ
เอาไว้ใช้กับผู้หญิง
เอออันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ เจล
ไม่ครับ อันนี้นะครับ หาซื้อได้ตามเซเว่นครับ
อ่า มันใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะอันเนี้ย แต่เราจะไม่ค่อยเห็นผู้หญิงใช้สักเท่าไหร่ เพราะว่า มันเมืองไทยน่าจะมีแค่ของผู้ชายมั้งแต่ที่จริงแล้วมันมีของแบบเป็นแบบของผู้หญิงด้วยนะ อืม แล้วก็
เบอร์หนึ่ง 128ไม่ใช่ละ
หาซื้อได้ตามเซเว่น
อืมถูกต้อง
หรือว่าตามห้องน้ำปั๊มก็มีแบบกดแล้วก็สามารถรับฟรีได้ตามอนามัยหรือโรงพยาบาลด้วย
อืม อันนี้ไม่ใช่ละ
โหถ้าจะขนาดนี้นะคะ ชัดเลย ก็ใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงค่ะนั่นแหละป้องกันดีเวอร์
ก็พูดมากันหมดแล้วเนาะ <laughs> ก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายหาซื้อได้ตามเซเว่นเออหรือว่าตามปั๊มตามที่เขาพูดไปนั่นแหละใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ส่วนมากจะนิยมใช้ฝั่งผู้ชายมากกว่าเออ ก็ประมาณเนี้ยหมดละ
ใช้คู่กับน้ำยาหล่อลื่นครับ
เป็น ผู้หญิงกับผู้ชายก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าส่วน
กูว่าเบอร์ห้า
ไม่นิยม
กูว่าเบอร์ห้าแน่นอน
เห็นผู้ชายมั้ง เคยใช้อยู่ ไม่ใช่ผมนะคนอื่น แต่มัน ซื้อได้ทุกสาขา <laughs> แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นของส่วนตัวแหละเออของส่วนตัว
ห้าละเบอร์ห้าแล้วผมว่า
เป็นสายลับ ผมเป็นสายลับ มันคือ น้ำมันเครื่อง
กูว่ามึง <laughs> ไอ้เหี้ยเจ็ดกับห้า กูเลือกเจ็ดก่อน มึงคนแรกเลย แล้วมึงจะเปิดมาทำไมว่าผมคือสายลับผมไม่เข้าใจ น้ำมันหล่อลื่น ลื่นบ่ออ้าย <laughs> ลื่นจนตกอ่ะ
อะไรวะ
อันนี้นะจ๊ะส่วนมากเรา จะสวมอยู่จ้ะ ใส่ของผู้ชายนะครับ
เออ เหมือนเราเคยเล่นคำนี้เลยนะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามไม่แน่ใจว่าจะได้คำที่เราเคยเล่นหรือเปล่า เพราะฝั่งตรงข้ามเขาจะได้คำว่าที่มันเป็นของผู้หญิงใช้ได้แต่ผู้ชายไม่สามารถใช้ได้ แต่
เออ
คำที่เราได้อะ มันใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายจริงๆนะ
เออมันก็ใช้ได้นั่นแหละ
เราว่าเบอร์แปดเพราะว่าเบอร์แปดเขาบอกว่าใช้เป็นของผู้หญิงใช้เป็นของผู้หญิงใช้แล้วมันแบบ เราคิดว่าเขาน่าจะได้ผ้าอนามัยเพราะมันก็มีคำว่าอนามัยเหมือนกันแต่ของเรามันจะเป็นแบบข้างหน้ามันจะเป็นแบบไว้หิ้วของอะเอออนามัยเหมือนกัน ปกตินะ <laughs> อย่าหัวอย่าหัวปกตินะผู้ชายเขาจะใส่แต่ผู้หญิงนะจะพกอะแหละ
เออ ฟังไปฟังมาก็เริ่มงงนะตอนนี้ในหัวผม มีอยู่มีเบอร์แปด เบอร์ห้า แล้วก็เบอร์สามคิดว่างั้นนะอืม พอฟังแล้วดูมันทะแม่งทะแม่งอ่ะ
เออเราไม่คิดว่าไปเซงมากเลยเหรอเนี่ยเบอร์สี่ ส่วนตัวผมมันก็ได้คำนั้นน่ะไอ้ถุงหิ้วยางอ่ะเออ ไอ้ถุงใส่ยางอ่ะเออ ประมาณนั้นแหละเขารู้กันแล้วเนาะ ผมว่าส่วนตัว สายลับน่าจะได้คำว่าน้ำมันหล่อลื่นนะผมว่า
คิดว่าน้ำมันหล่อลื่น
เพราะว่าที่เบอร์เจ็ดบอกว่าเป็นน้ำมันเครื่อง ผมก็คิดว่าเป็นน้ำมันหล่อลื่นนั่นแหละไม่น่าใช่ผ้าอนามัยหรอก
ใช่
เบอร์ห้าแต่ตาที่แล้วคุณพูดว่าหล่อลื่นหล่อลื่นอะไรผมได้ยินนะ
ไอ้เหี้ยแม่งเถียงกันเลย <laughs> กูคิดไม่ทัน แต่ผมว่า น่าจะเป็นสามมันไม่มีผ้าอนามัยผมว่าต้องเป็นสามอะ แต่ผมโหวตสามนะ เบอร์ห้าเหรอเออก็ผมมีอยู่สามตัวเลือกนะผมมีสามห้ากับแปด ใครโหวตผมวะห้าโหวตผมวะเอาสิ ห้าตกรอบเลย ห้าไม่ใช่ผมว่าเบอร์สามนี่ เบอร์สามแน่นอนนะ
เอิมทุกคนเอาจริง เบอร์สี่จะมาสงสัยอะไรฉันฉันว่าฉันชัดมากตั้งแต่รอบแรกเลย เออไม่ได้ตามใครด้วยแล้วก็เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่า คำข้างหน้ามันหิ้วของได้แล้วอะไรที่มันใส่ของหิ้วได้ก็ถุงไง เออจะมาสงสัยอะไรจะโหวตก็ได้นะจะโหวตเราออกก็ได้แต่รอบหน้าโหวตเบอร์สี่นะถ้าเราออกแล้วอะ
โอ้โห มันก็ต้องมีสงสัยกันบ้างสิเออ อ่ะงั้นก็เอาตามนะใครอยากโหวตผมก็โหวตนะ อืม อยากโหวตผมก็โหวตโหวตได้โหวตได้โหวตได้ไม่ว่ากันก็ทุกคนก็มี สิทธิ์ที่จะสงสัยได้แหละผมก็สงสัยของผมอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าตามที่เบอร์สามบอกเนาะ โหวตผมได้ครับผมโหวตผมได้
จริงเหมือนที่เบอร์สี่พูดเลย
พูดเพื่อน คน
แต่เอาจริงๆนะ
ผ่านไปด้วย
มันก็เหมือนที่เบอร์สามพูดแหละว่าเป็น อะไรยิ้วยิ้วได้อะ ยางอะ นั่นแหละ ใช้ได้
ใครเดือดร้อนโทรไอ้หก
ใช้อะทุกเพศอะเออ
ไปตามเขาทำไมวะ <laughs> เมื่อเดือดร้อนอะ
อืมก็บอกว่าใช้กับผู้หญิงก็คือผู้ชายใช้กับผู้หญิงไง แปลกตรงไหนวะ
กูก็เริ่มงงเลยนะ
งั้นลองโหวตเบอร์สี่ก่อนไหม
เอาโหวตผมว่าเอา
แต่เราสงสัยเบอร์หก
<laughs> อันนี้สงสัยผมเลย
เราน้องอาจจะเด็กมั้งก็เลยไม่รู้จักแต่เนี่ยนี่ get เบอร์ห้านะเพราะว่าไอสิ่งของชิ้นเนี้ยมันต้องใช้คู่กับน้ำมันหล่อลื่นจริงเออ KY นั่นแหละเอาง่ายๆนะเจลหล่อลื่นจริงแต่ว่า บางคนถ้ามันมีน้ำหล่อลื่นเยอะก็ไม่จำเป็นต้องใช้คู่ก็ได้ไงแต่
ผมไม่ถนัดกับไอ กับเกมที่ใช้สมองอะไรอย่างเงี้ยนะผมคิดตามไม่ทันเนี่ย
ทำไมน้องเบอร์หกถึงสงสัย หรืออาจจะเป็นเพราะเด็กไม่เคยใช้หรือเปล่าแต่ <laughs> กู ทำไมกูต้องได้หมวดนี้วะแต่นี่สงสัยเบอร์หกจริงๆนะ ที่พาเพื่อนไปลุมเบอร์ห้าสงสัยจริงๆ
เอาละคราวนี้โหวตละเราจะโหวตใครมีเวลา15วิครับผม แต่ผมก็สงสัยเบอร์สามอ่ะเพราะว่าเบอร์สามบอกว่าอะไรผ้าอนามัยอ่ะ มันหิ้ว เจลหล่อลื่นมึงหิ้วเหรอมึง ไม่ถือเอาเหรอ ผมก็โหวตเบอร์สามอ๋อ ไอ้เหี้ยแม่งล่อเบอร์หกกันหมดอ่ะ <laughs> กูก็โหวตเบอร์สาม ไม่ใช่หรอกกูว่าเบอร์สามอ่ะ ห้าหกไม่ใช่ครับผม แต่แปดมันก็ หรือว่าแปดวะ อืมเบอร์สี่ จัดมา เบอร์สี่วะเป็นผมเฉยเลย <laughs> จัดมา
โอเคน้องเบอร์หกพี่ขอโทษด้วยนะที่ไปกดโหวตเออขอโทษขอโทษขอโทษเออน้องน่าจะเด็กแหละเลยไม่รู้จักอะเนาะ
จัดมาที่ผม
เออ รีบรีบตุยเพื่อนสาวเอ้ยเออเออเดี๋ยวมาเดี๋ยวเล่นด้วยกันเมื่อกี้ฉันไปห้องอันนั้นมา เออฉัน แต่เบอร์สามเบอร์สี่อะทะเลาะกันนะเราว่าเบอร์สามกับสี่น่าจะได้คำเดียวกับเราแหละ <laughs> อย่าตีกันเองสิชาวบ้าน
ไม่ได้ตีกันแต่หมายถึงเป็นการอธิบายให้เข้าใจว่าเออมันไม่น่าสงสัย ก็บอกแล้วแสดงว่าเออรอบแรกรอบสองสี่เราเดาคำ Spy ว่าเป็นผ้าอนามัยแต่ถ้ามันเป็นเกี่ยวกับเจลหล่อลื่นเราไม่น่าใช่หรอกเพราะว่าเราเดาคำ
แสดงว่ากูโง่ใช่ไหม
spy ผิดเพราะเราก็บอกแล้วว่ามันมีคำว่าอนามัยเหมือนกันแล้วก็ คำข้างหน้ามันจะเป็นที่ใส่ของแล้วก็หิ้วได้แค่นั้นนะจ๊ะจ้า
ก็ไม่อะไรจะพูดเหมือนกันอะคิดไม่ออกอะ อ่ะใครอยากโหวตผมจัดมา
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เบอร์แต่เจลหล่อลื่นมัน ไม่ได้มีคำว่าอนามัยนะเจลหล่อลื่นเจลหล่อลื่นอนามัยอย่างเงี้ยเหรอ มันไม่มีนะ เจลหล่อลื่นอนามัยอ่ะ ไม่เจลหล่อลื่นมันก็ชื่อว่าเจลหล่อลื่นอยู่แล้วป่ะ หรือเป็นเบอร์ 8
คุณโหวต ไม่โหวตเหรอ
ไม่โหวต8ตกรอบ กูว่า3แน่ หรือว่า2วะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งพลิกล็อกก็วะ เอาเลย กูเริ่มงงเลย หรือว่าจะเป็นเบอร์3วะ
<laughs>
แต่ผมมองผม แต่มันไม่มีอนามัยนะไม่มีอะไรผ้าอนามัยอ่ะเหมือนผ้าอนามัยมันไม่ใช่อ่ะ ผมมองก็เป็นเบอร์3อยู่ดีอ่ะ
โอเคขอโทษพี่เบอร์8ด้วยนะหนูขอโทษจริงๆแต่ว่า โอเค <laughs> รอบนี้หนูจับไม่ผิดคนแน่ <laughs> หนูรู้แล้ว
ส่วนตัวเอาเบอร์หนึ่งออกก็ได้เพราะรู้สึกว่าตั้งแต่หนูพูดคำว่า อนามัยในรอบสองอ่ะคือเขาไม่ใบ้เลยหรือว่าเขาได้คำแตกต่างออกจากหนู เราค่อยมาตีกันเองละกันสองสามสี่เอาหนึ่งออกก่อน
อ๋อโอเคได้เอาหนึ่งออกก่อนก็ได้เอาแล้วเดี๋ยวค่อยมาตีกันทีหลังโอเคไหม กูว่าสามอะ <laughs> กูว่าสามอะ อ่ะเอาหนึ่งออกก่อนเพราะว่าหนึ่งหนึ่งไม่ยอมใบ้เลย ผมก็ไม่ได้ใบ้อะไรเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรไปแล้ว คันนี้งานหยาบละ ว่าเป็นสามแน่เลย
ไม่ก็คืออยากจับ spy ให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่ากลัวแบบว่าเบอร์5เบอร์6เบอร์7เบอร์8เบอร์1เขารอนานไง ไม่ขอใบ้เพิ่มแล้วกันเนอะเพราะว่า นี่ยึด way แรกเป็นหลักแล้วกันฟังจาก way แรกของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าถ้า way 2 way 3อ่ะมันตามน้ำกันได้ไง ก็รอนี่แหละรอแป๊บหนึ่งนะ สุดหล่อ
มีแต่เบอร์สี
ก็ใช้เซนส์ล้วนๆค่ะบอกเลยไม่ใบ้เพิ่มด้วย
ใจพูดอะไรอ่ะมันพูดไปแล้วอ่ะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเออ ก็เออก็สุ่มๆเอาก็แล้วกันก็ไม่รู้จะใบ้อะไรอ่ะก็ใบ้ไปแล้ว หาซื้อได้ตามนู่นตามนี่ตามนั่นก็ว่ากันไปผู้หญิงก็ใช้ผู้ชายก็ใช้ เออ ก็วัดดวงกันเอาแล้วกันเหลือกันอยู่สามหนอเนี่ยอ่ะ เออจะ11 โมงแล้ว20 นาที ผมว่าก็เบอร์3ว่ะ
ฉันจะ
ผมว่าเบอร์3นะมันไม่มีผ้าอนามัยอะ เอาเบอร์2 <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่โคตรแกนดำเลย
ขอโทษเบอร์สามด้วยกูกลายเป็นคนบ้าผู้ชายไปเลยดอก
มึงอะเป็นสายลับ
มันมีเวลาเอาตั้งแต่แรกนะไม่เอา
ฮะ
เออนี่แหละเห็นแบบเห็นผู้ชาย
เขาก็บอกให้โหวตตั้งแต่แรกก็ไม่โหวตโอ้
ก็ไม่อยากฆ่าผู้ชายอ่ะผู้ชายเสียงหล่อมากเลย
ทุกคนจำไว้นะเบอร์สองเห็นผู้ชายดีกว่า
เจอหล่อลื่น
เพื่อนสามเล่นไหม
อันนี้กูสายลับเหรอเนี่ย
นี่ก็คิดว่าสี่แหละมีคนพิมพ์อยู่ว่าสี่
กูก็เพิ่ง ไม่ประเด็นกูก็เพิ่งรู้ว่ากู
เบอร์สอง มันหลบ
ไม่เดี๋ยวไม่ฟังก่อนนะประเด็นกูก็เพิ่งรู้ว่ากูเป็นสายลับเนี่ยกูก็ไม่รู้กูก็เพิ่งรู้กูเป็นสายลับ เป็นคนเท่
กดกดกดมันจะเด้งออกกดเลย
เบอร์สองที่เห็นผู้ชายดีกว่าผู้หญิงเสมอเลย
เบอร์สี่กับเบอร์แปด ผู้ชายเบอร์แปด
เห็นผู้ชายดีกว่าผู้หญิงอะใจเย็นเดี๋ยวทะเลาะกันค่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมอะเป็น spy อันนี้พูดตรงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวเองเป็น spy
เราตั้งแต่เบอร์สี่แห่ตามเบอร์สามแล้วอะ สี่นี่แบบกับเขาพูดเบอร์สาม
เขาบอกให้กดไม่ยอมกดเบอร์สี่
บอกแล้วให้โหวตกูไม่โหวต
อ่ะ
เชื่อกันเลย
ต้มหน่อย
ตีกันเองแล้วเอ้ย โอ้ไม่สนุกดีอะเกมเนี้ย
เบอร์สามกดก่อนนะระวังหลุด
บอกตั้งแต่ที่แรกแล้วไม่เชื่อว่าเป็นเบอร์สี่
เป็นไงเป็นไงเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ ไม่มีใครโหวตกูสักคน ไอ้ก็จี้อะ อ่ะเดี๋ยวเราออกไปห้องอื่นดีกว่าเนาะโอเค ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ใช้เวลาไป22นาทีนะครับผม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเกมค้างปะวะโอเค ก็ถือว่าสนุกนะครับสำหรับเกม spy สายลับอะไรพวกนี้สนุกนะ โอ้ยโอ้ย frame rate ตก ยอมรับว่าสนุกสนุกมากๆเลยเพราะว่าเรามานั่งเถียงกันนะแม่งสนุกดีแล้วคือประเด็นนะคือเราก็ไม่รู้ไงว่าไอเราอะเป็นสายลับไง <laughs> เราก็ไม่รู้เราได้คำว่าเจลหล่อลื่นเนี่ย แต่ว่าของคนอื่นเนี่ยเป็นผ้าอนามัยอ่ะ
ถุงยาง
อ๋อถุงยางเหรออ๋อ จำผิดผ้าอนามัย <laughs> ถุงยางอนามัย <laughs> ไปโคจี้อ่ะ <laughs> ผมก็อุตส่าห์บอกโหวตผมโหวตผมโหวตผมมีใครโหวตผมสักคน <laughs> โอเคครับผมถ้าชื่นชอบ คลิปนี้ยังไงหรือว่าชอบที่ผมเล่นเกมตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เม้นไว้เยอะๆว่าเอ้ยเอาอีกเอาอีกสนุกดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเกมที่ใช้สมองเนี่ยมันจะได้ความสนุกตรงเนี้ยตรงที่มันมานั่งเถียงกันเนี่ยแต่นี่บอกก่อนนะผมอาจจะไม่ค่อยทันเขาเท่าไหร่แต่ว่าชนะได้ไงก็ไม่รู้ก็คือชนะแบบงง โอเคครับผมไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าครับผมสวัสดีครับ